สวัสดีครับวันนี้เนี่ยวินพาคุณผู้ชมครับผมมาอยู่ที่ ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับจังหวัดหนองคายนั่นเองวันนี้ครับวินพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งประเพณีหนึ่งครับอีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งของคนหนองคายแล้วก็คนอีสานนะครับรวมไปถึงคนลาวด้วยประเพณีนี้มีชื่อว่าประเพณีบุญเดือน 9 บุญข้าวประดับดินนั่นเองครับบอกว่าคืนนี้ครับประตูนรกจะเปิดออกให้กับเหล่าวิญญาณครับไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษนะครับสัมภเวสีผีเปรตเนี่ยออกมารับส่วนบุญอย่างโลกมนุษย์นั่นเองครับคนหนองคายหรือว่าคนอีสานเนี่ยเขามีวิธีการยังไงบ้างในการที่จะอุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับบรรพบุรุษหรือว่าผีเปรตเหล่านั้นจะเป็นยังไง ตามวินมาดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับผมชาวหนองคายครับหรือว่าคนอีสานเนี่ยมีความเชื่อว่าในวันแรม14ค่ำเดือน 9 ครับจะมีวิญญาณบรรพบุรุษนะครับสัมภเวสีผีรวมถึงเปรตนะครับออกมารับส่วนบุญกันยังโลกมนุษย์ครับเดี๋ยวคืนนี้ครับวินจะพาไปดูว่าชาวหนองคายเนี่ยมีวิธีการนะครับนำของคาวของหวานหมากพลูยาเส้นเนี่ยไปไหว้ยังไงบ้าง
ประเพณีเดือน 9 บุญข้าวประดับดิน คืนแรม 14 ค่ำเดือน 9 คืนเดือนดับที่ประตูนรกจะเปิดเชื่อมกับโลกมนุษย์ พร้อมปลดปล่อยดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ ผี และเปรตให้ขึ้นมารับส่วนบุญที่ญาติพี่น้องอุทิศให้บนโลก โดยมีเวลาเพียง2 ชั่วโมงเท่านั้น
ผมตอนนี้นะครับวินอยู่ที่วัดโพชัยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในภายในอุโบสถนะครับของวัดโพชัยซึ่งตามฝาผนังนะครับจะมีจิตรกรรมฝาผนังมากมายเลยบ่งบอกถึงที่มาที่ไปนะครับเกี่ยวกับงานบุญของชาวอีสานทั้ง 12 เดือนนั่นเองครับข้างหลังวินนี้ ก็จะมีการวาดภาพนะครับภาพจิตรกรรมบ่งบอกถึงที่มาที่ไปของงานบุญนี้ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ
ก็ทำกันวันนี้เป็นห่อขนมข้าวต้ม แล้วก็ขนมเทียน สองอย่างเนี่ยแหละอุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตาทวดที่ล่วงลับไปแล้วให้มาเอาของ
ก็จะมีพวกข้าวกระยาสารทแล้วก็ข้าวที่เราไปคั่วเอง อย่างนี้แล้วก็เป็นพวกหมากพลู นี่บุหรี่
ห่อเป็นซองๆอย่างนี้เลย
ใช่ใช่แล้วก็ไปใส่ห่อข้าวแล้วก็จะเป็นผลไม้แต่ญาติเรามี10คนแล้วก็เราก็ทำ10ห่ออย่างนี้แล้วก็ทำให้ญาติด้วย ให้พวกคนที่ไม่มีญาติแล้วก็ทำให้เขาด้วย
ถ้าได้ทำแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายใจ บางทีก็มาเข้าฝัน บางคนก็ได้ฝันว่าได้รับแล้วนะ ถึงแล้วเอาของเอาอะไรไปให้นะวิญญาณมาบอกมาเข้าฝันก็มี อันนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าลูกหลานเพื่อก็สั่งสอนว่าอย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปทำแบบนี้นะ ตายไปจะเป็นเปรตนะอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยของเขา
ลูกสาวนี่แหละลูกสาวตอนนั้นอายุเขาได้3 ขวบกว่า มันบอกว่า แม่คนมาจากไหนเยอะแยะ ก็ขนหัวลุกไปด้วยคุณยกมือไหว้ 100%เลย มาแน่นอน
การเตรียมห่อข้าวน้อยในพิธีบุญข้าวประดับดินข้าวเหนียวที่นึ่งสุกปั้นก้อนเล็กๆขนาดเท่าหัวแม่มือเนื้อปลาเนื้อไก่หมูพอคำผลไม้หรือขนมหวานอื่นๆหมากหนึ่งคำบุหรี่หนึ่งมวนเมี่ยงหนึ่งคำใส่ทุกอย่างลงใบตองกลัดหัวท้าย ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5ชาวบ้านจะจุดธูปเทียนวางห่อข้าวน้อยไว้ตามโคนต้นไม้ในวัดตามดินริมกำแพงวัดพร้อมเรียกดวงวิญญาณมารับส่วนบุญโดยทำกันเงียบๆไม่มีการตีฆ้องตีกลองแต่อย่างใด
คุณยายมานำอาหารมาให้ใครบ้างครับ
มาให้สามีแล้วก็ปู่ย่าตายายบิดามารดาเป็นข้าวต้มเป็นขนมเทียนเป็นอะไร ของโบราณแบบคนแก่เขาเคยทำกัน
ทำให้ญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วก็ทำทุกปีแหละครับมันจะมีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเขาทำกันก็เลยทำตามเขามาเรื่อยๆแหละครับ
มื้อนี้เป็นมื้อแจกมื้อทานเดือน 9มีข้าวเก้าห่อมีแนวอยู่แนวกินซี้นตอนหนาปลาตอนใหญ่มีข้าวมีน้ำมีกล้วยมีอ้อย มีทุกข์พ้นจากทุกข์มีเวรพ้นจากเวรขอได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าสาธุสาธุ
เขาฝันบอกว่าเขาว่าไม่มีใครมาส่งข้าว เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ เขาบอกว่าเขาหิว เขาหิวเขาโหยเขาร้องตามถนนหนทางเขาบอกอย่างนั้นแหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไร สมัยก่อนแม่เราพาทำยายปู่ย่าตายายเราพาทำเราก็ทำตาม
จุดสี่แพร่งสามแพร่งนะครับยังเป็นอีกหนึ่งที่ที่เขาบอกว่าเป็นศูนย์รวมวิญญาณนะครับเนื่องจากบริเวณนี้มีคนเสียชีวิตเยอะนั่นเองครับ ที่วินทำนะครับก็คือสิ่งที่ชาวบ้านนะครับทำกันในประเพณีบุญข้าวประดับดินนั่นเองก็มอบให้กับดวงวิญญาณ รวมถึงสัมภเวสีนะครับ ผีเร่ร่อนแถวๆนี้ให้เขาเนี่ยมารับไปครับ
และในตอนเช้าชาวบ้านจะเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ พร้อมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ สัมภเวสี ผี และเปรต ถือว่าจบพิธีอย่างเสร็จสมบูรณ์
และนี่ครับผมคือประเพณีบุญเดือน 9 บุญข้าวประดับดินครับเป็นอีกหนึ่งประเพณีดีๆ ที่ควรค่าแก่การรักษาแล้วก็อนุรักษ์ไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
ทำไมถึงมีห่อใบตองเต็มวัดเลยอะ
ห่อข้าวน้อยค่ะ เราจะมาวางไว้ให้กับคนที่ตายไปแล้ว หรือไม่ก็ให้พวกเปรตหรือผีเร่ร่อน
ตั้งแต่หลวงพี่บวชมาที่เนี่ย หลวงพี่เคยเจอผีบ้างปะ
แล้วเณรล่ะ
เปรตอาจจะปรากฏกายให้คนที่ตนอยากให้เห็นเท่านั้น